Store เออ กัดแอนแบ็กพาวเดอร์บิไลสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาไง Let's go boy ดื้อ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 ทำไมเดินช้าจังอะ เดินช้าอย่างกับเต่าคลานเลย เล็งดิ เออ ยิงโดนปะวะ เจ้าทึ่มเว้ย โว้วโว้วลอยได้ นั่น Rifleman โอ้ knife bro หงายกับกระบอกปืนขึ้นสิ กูบอกให้มึงหงายปากกระบอกปืน มึงยิงหาใคร What are you doing, man? Fantastic. วายไม่โดน ติดปืนเนี่ยนะ ยกปืนขึ้นสิ เออเพื่อนเป็นตัวอะไรนะ Bro. Dang it. อยู่บนหอคอยทำไมเนี่ย ยิงสิ Shoot that. ลงไปเลย ตืดตืดตืด โอ้ เพื่อนมึงติดกับดัก บาย ฮ่าฮ่า โอ้ my com my iPhone is lag. YouTube มัน ยูตืดมันคือ ส้มชนิดหนึ่งที่มีผลเป็นสีแดง เข้าใจไหม โยเสกใหม่มา British I'm British บูยิงไม่โดนเลยบู บูยิงติดอูยิงโดนอะบู yes อ้า ยิงโดนมือว่ะ headshot ดิเพื่อน ปืนยัง reload ไม่เสร็จ เกมกับตืด reload เสร็จยังวะ ปืนมัน reload นานขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โหลดเสร็จยังเนี่ย เร็วๆทิ้งปืน ทิ้งปืนบอกว่าทิ้งปืน พุ่งไป โอ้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 แหลกแหลกแหลก พุ่งไปไหน โอ้ตาย เพื่อนเพื่อน dead ยัง ยังไม่ dead ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ตืด อ่ะ ถอยหลังมา ตืดตืดตืดเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ผ่านได้ไง ปึ๊บ ดึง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  โบฟื้น ฟื้นโบมึงฟื้นเดี๋ยวนี้ healing ฟื้น แกตุยเย่ไม่ได้โบ อ๋อนี่ฟื้น หยิบปืนตรงนั้นมา ปืน ปืนเนี่ย you know ปืน เออเออ แล้วทิ้งดาบไปปืนไปซะ Shoot that Shoot him man shoot ปัง อ้า เป็นอะไรกับมือกูวะ ข้างบน ข้างบนกำลังดูการต่อสู้แบบ hardcore เปี้ยว ยิงไม่โดน มือปืนบ้านไหนครับเนี่ย ยิงไม่โดน โอ้ reload ไม่เสร็จเหรอ The end for Brasilia ปาฏิหาริย์ครับ อยู่ๆปืนที่อยู่ตรงนี้ก็ยิงขึ้นมาเอง เนื่องจากมีลมพัดมาโดนไกปืน แหละเพื่อน เข้าไปเลย เข้าไปซะ ชึบ กระโดด My name is John Cena. Yo, shoot him, man, shoot. Shoot him. Shoot it, man, shoot. Shoot. ไอ้นี่ได้ยิงอะโบยิง ไปแน่แน่แน่ เอ้ย เอ้ย ยิงมาโดนขาตรงนี้ด้วย เอ้ย ยิงสิ บู ยิงไม่โดน โคตรกระจอกเลย บู บู ยิงไม่โดน บู บู กระโปหลง กระโปโล เร็ว reload reload man reload ทำไมมีป้อมปราการจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เร็วเร็วเร็ว reload reload man reload ปืนนี้หมดกระสุนแล้วทิ้งมันไปซะ เอ้ย เอือ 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 อ้าว This game is suck. อ้าว ไม่โดน จะรอทำไมวะ ไม่ตีลังกา พุ่งชนตึก อ้า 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 โอ้โห เกมนี้โคตรสมจริงเลย ยังไม่ตุยได้ไง ไม่นะอย่าตกตึก ไม่ โศกนาฏกรรม ผู้ยังมีชีวิตรอด อันนี้น็อกไปแล้ว ตืดไปแล้ว ทีนี้เราจะทำไง ฝ่าฟันไปด้วย combat truck Follow แบบ follow บุกเลย ตายตายตาย เอาเหล็กออก delete ถอยกลับ อ้าอ้า อืออือ รถพังเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้รถถัง ไปเลยปุ้ม ย่า อืม อืม แป๊บ unfreeze เหล็กตรงนั้น โอ้ unfreeze unfreeze Finish for ปัสเซีย Let's go Delete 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 ว้าวโอ้ ฟืบ นั่นมันทหารอเมริกัน ไม่นะทหารอเมริกัน หัวแกต้องแหลกสิ อ่ะ Headless Horseman Headless Car Man ก็ลุยต่อด้วยMercedes Benz ไม่ใช่ภารกิจคือหลบหนีออกจากเมืองนี้ซึ่งเดเมจ เหยียบเหยียบ Headless Car Man ไข ไปแล้ว